สวัสดีค่ะ KK Kitty ค่ะ วันนี้นะคะคิตตี้จะมาสอนทุกคนทำเอฟเฟกต์เสียงในการตัดต่อคลิปแล้วก็สตรีมเอาไปใช้ได้ทั้งคู่นะคะ ก็ก่อนอื่นเราจะต้องมี 2 แอปด้วยกันหลักๆนะคะ ไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง KK Kitty กันก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาดู นี่เลยเข้าไปตรงนี้ PUBG KK Kitty พิมพ์ค้นหา หลายๆคนนะคะ ที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าเราจะไปหาเสียงแบบเท่ๆโดนๆเสียงที่เขาใช้สตรีมกันแบบหลักๆเนี้ย ที่เขาใช้กันบ่อยๆอะไรเงี้ย จากที่ไหนมาดูได้ที่นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นเราเข้าไป Play Store นะคะ ก็จะขึ้นเราพิมพ์กดพิมพ์เลยเอฟเฟกต์เสียงตัวแรกที่เราต้องติดตั้งนะคะ จะเป็นตัวนี้ที่มีแล้วตัวนี้เลยเอฟเฟกต์เสียงนะคะ พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กลับไปกดที่ค้นหาอีก อันนี้เราจะใช้ตัวนี้เลย PS ไฟล์เป็นตัวนี้นะคะ PS ไฟล์ตัวนี้ RS ตัวจัดการไฟล์เป็นตัวนี้นะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เปิดเข้าไปมันจะอยู่ที่หน้านี้ มันจะขึ้นมาที่หน้า Home นะคะ มันจะมีรูปภาพภาพยนตร์แอปของเราในเครื่อง มันจะเป็นตัวจัดการไฟล์ พอโหลดเข้ามาครบทั้ง2ตัวแล้วนะคะ เราก็เข้ามาในหน้านี้ แอปนี้มันจะใช้คือจัดการรีล้างลบหรือเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆได้หมดทั้งหมดนะคะ แต่ทีนี้เราโหลดแอปตัวนี้มา แล้วมันยังใช้ไม่ได้ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ คือมันทำอะไรไม่ได้เลยมีเยอะมากเลย มันก็ได้แค่จิ้มจิ้มบนหน้าจอ เพื่อที่ให้เสียงขึ้นมาเฉยๆ เราก็จะเอาไปใช้ไม่ได้ เราจะต้องเข้าไปที่ ตัวจัดการไฟล์ตัวเมื่อกี้ ตัวจัดการไฟล์ RS ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วย ในการขยายแอปให้กับเรา เข้าไปที่ แอป Android เนี่ยแอปตัวนี้ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะคะ ให้เรากด จิ้มค้างไว้ ให้เป็นเครื่องหมายถูกอย่างนี้นะ สีเขียวนะ จิ้มค้างไว้ แล้วเราก็เข้าไปที่สำรองข้อมูล มันจะขึ้นไดรฟ์ของเราในเครื่องนะคะ ที่ว่าเราจะเอาไว้ในไฟล์ไหน แล้วก็ลงไว้ ไฟล์ที่เราต้องการเลย สักไฟล์หนึ่ง คิตตี้เอาไว้ใน Music นะ คิตตี้เอาลงไว้ใน Music หรือเราจะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ แต่คือคิตตี้เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปสร้างไฟล์เพิ่มหรือว่าอะไร เอาลงไว้ที่ Music เลย เพราะว่าใน Music คิตตี้ไม่มี <laughs> เพลงหรืออะไรเลยนะ จะเป็นพวกเอฟเฟกต์เสียง มันจะยังไม่มีนะ ทีแรกยังไม่มี เราก็กดตกลงไป อันนี้ของคิตตี้คือ ของคิตตี้มันมีอยู่ในไฟล์อยู่แล้ว มันก็จะขึ้นหน้าต่างเขียนทับอันนี้ แต่ถ้าของคนอื่นนะคะ ยังไม่มีอะไรเลย มันก็จะขึ้นให้ตกลงเฉยๆ คิตตี้ขอข้ามไปนะ มันขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหม เราเห็นมุมฝา มุมบนตรงกล้องไหมคะ ตรงกล้องของโทรศัพท์นะ มันจะมี คำว่าแอปขึ้นมา ข้างๆแอปจะมีตัวจางๆเป็นรูปบ้านนะคะ Home ให้เรากดกลับไปที่ Home Home เสร็จแล้วเราก็ไปพิมพ์ค้นหาไฟล์ที่เรา ใส่ไป ต้องกลับมาที่ Home นะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาไฟล์ที่เราใส่ไป ก็พิมพ์ไปเลยเสียง เอฟเฟกต์ เสียงเอฟเฟกต์ ค้นหา โอเค ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นได้สี กดย้ำไปที่เสียง หนึ่งอัน เสียงหนึ่งอัน ได้สีน้ำเงินนี่คือ <coughs> ของคิตตี้มีอยู่ ของคิตตี้มีอยู่แล้ว แต่ถ้าของเพื่อนๆนะคะ จะยังไม่มี อาจจะเป็นรูปเอฟเฟกต์เสียงอย่างเดียว เป็นรูปแอปของเอฟเฟกต์เสียงนะ1 2 3 2 1 2 3อันแรกขอโทษค่ะ1 2 3อันแรกนะคะมันจะขึ้นแค่นี้ พอเราติ๊กค้างไปแล้วกดย้ำค้างไว้เลยนะ มันจะขึ้น เครื่องหมายถูกใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะเห็นแถบด้านล่างนะคะแถบด้านล่างสุดเลย ขึ้นคัดลอกตัด เปลี่ยน ชื่อลบทิ้งเนี่ยอันนี้นะพวกนี้นะให้เรากดที่เพิ่มเติมนะคะ3จุดเนี้ยมันจะขึ้นแถบมาเยอะเลย ให้เราดูที่ คำว่าแตกไฟล์ไปที่นะคะ ให้เราหาแตกไฟล์ไว้ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9อันที่9บรรทัดที่9นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยแตกไฟล์ เสร็จแล้วมันขึ้นหน้าต่าง เป็นหน้าต่างแบบนี้นะแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะคะให้เรากดตกลงไปเลย เสร็จแล้วของคิตตี้มันจะให้ขึ้นเขียนทับแต่ว่าของทุกคนพอกดตกลงปุ๊บ แฟ้มสีฟ้า มันก็จะขึ้นมา แฟ้มสีฟ้ามันจะขึ้นมา เนี่ยมันก็จะโหลดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขึ้นแฟ้มสีฟ้าตรงนี้มา เสร็จแล้ว แล้วก็ได้ เสียงที่เราต้องการละ เราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า กดเข้าไปที่แฟ้มนี่ไง มันก็จะขึ้นเป็นไฟอย่างนี้นะ เต็มไปหมดเลย ออกไป ดูว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า คือเราจะตัดต่อคลิป ตรง แอปไหน เราจะตัดต่อคลิปตรงแอปไหน ของคิตตี้ใช้ My Movie นะคะ เป็นคลิป เข้าไปใน My Movie ของคิตตี้นะคะแต่ของเพื่อนเป็นแอปไหนก็เข้าไปในแอปนั้นนะ เสร็จแล้วเราก็หาที่ไฟล์เสียงของ วิดีโอนั้น เข้ามาอย่างของคิตตี้นี่ของคิตตี้จะอยู่นี้ แล้วก็ได้มา เรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ได้มาเยอะแยะเลย แล้วเราก็เอามาตัดต่อคลิปได้ ตามที่เราต้องการเลย โอเคนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่ม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง PUBG KK Kitty ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ดีก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ